สวัสดีครับ มื้อนี้จอมยุทธสิมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลา คนอร์หมูใส่ลงไปครับ สองก้อน สูตรจอมยุทธ ใครสิว่าจั่งใดก็ซ่าง นี่คือสูตรจอมยุทธ เฮ็ดเองกินเอง อันนี้ข่า ตะไคร้ หอม หอมแดง กระชายนะครับ ลงไป ต้มได้จักพักแล้วนะครับ มันกะว่ามันสุกๆ เหิมๆ นิดหน่อยแล้วก็สิเอาขึ้นมาตำ ตักกันที่เฮาใส่ลงหั้นนี่ละ หลังจากที่เมื่อกี้ตักเครื่องออกไปแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิมาใส่ตีน ต้มตีนไก่ไว้ให้มันเปื่อยๆ นะครับ บัดนี้ แล้วก็นี่ใส่ครับ ใส่พริกแห้งนะ เป็นพริกแห้ง แห้งลงไปต้มจักหน่อย เมื่อกี้นี่ลืมมาใส่พร้อมกับเครื่อง มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ใส่จวดๆ ไปเลย ขั้นตอนต่อมาครับ ตำเครื่องครับ ตำเครื่องครับ บ่ต้องย้านว่าบ่แหลกครับ ต้มแล้ว จั่งใดก็แหลก ตำเครื่องแล้วแล้ว เอาเนื้อปลา เป็นเนื้อปลานิลเนาะ เอาตำใส่กัน ปลานิลตกมื้อเช้านี่ละ ตำใส่กัน อ้าว หลังจากตำแล้วนะครับ เฮาสิเอาใบมะกรูดสดเนี่ย เฮาจะบ่ได้ใบมะกรูด เฮาบ่ได้ต้มน้ำหมูเด้ สด เอามาใส่กันกับอันเครื่องที่เฮาตำไว้ แล้วยังเฮาจะไปผัดได้ไหม ผัดให้มันหอมๆ ใส่น้ำมันจักหน่อยครับ น้ำมันใส่ไปแล้วจักหน่อย ชั่ว ขั่วให้มันหอม ผัดหอมๆ แซ่บ สูตรจอมยุทธ อ้าว นี่ไปคืน ลืมลงใส่นะ หอมหอม หลังจากที่เฮาคั่วปลาคั่วเครื่องแล้วนะครับ เฮาก็มาเบิ่งให้เนาะ เบิ่งตีนนี่มันเปื่อยแล้วแม่นบ่ ได้ที่แล้วเฮาก็ทำการนี่ใส่ปลา ปลาที่เครื่องใส่ลงไปนะ คนมันเข้ากันครับ แล้วก็ขั้นตอนการปรุงเรียบบาดนี้ ขั้นตอนการปรุงนี่ เบิ่ง มันสีสันพุ่นนะ ขั้นตอนการปรุงบ่มีหยังหลายครับ น้ำปลาร้าอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าความนัวมันได้มาจากขนอแล้ว น้ำปลาร้าจัก 3 ทัพพี หนึ่ง สอง สาม โอ้ เบิดพอดี 3 ทัพพีครับ ซ้ำนี่ บ่ต้องปรุงหยังหลาย แซ่บครับ แล้วก็ปรุงเข้ากัน ใส่เป็นลูกชิ้นเนาะ ลูกชิ้น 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 ลูกชิ้นสุกแล้วก็เป็นอันดับไฟได้ครับ ดับไฟ ใส่ผัก ใส่ต้นหอมนะครับ ต้นหอมอย่างเดียว ต้นหอมแล้วก็เป็นผักคุณตู่ครับ คุณตู่ คุณตู่ ผักอีตู่ครับ แมงลัก เสร็จเรียบร้อยครับ ซ้ำนี่แหละครับ ง่ายๆ ตามสไตล์จอมยุทธ รับประทานได้ครับ